ดีแต่บอกแค่ว่าห้ามปิดประตูเกินยี่สิบวิ
เริ่มเลย
โอ้โห
กันอย่างนี้แล้วแหลกก็แหลก
ว้าว
ไม่ทำอะไรเนี่ย
อะไรอย่าลืมเอาไว
กิจกรรมโซนได้ไป้ดีนะคะ
เจ็ดโมง
เดี๋ยวนะขออัดแป๊บ
อย่าท่า อย่าไม่ได้ไม่ได้ค่ะอย่าเอาออกมาเดี๋ยวจะได้ประวัตินะ
กิจกรรมโซนไปดี
ยูยูจังใส่ speed ไปเท่าไหร่ที่ว่าคลิปเป็นคลิป speed ของยูจังอะ
ประวัติเปิดช่องเก้าพี่ดิ ประวัติกดตรงไหนอ่ะกดตรงนี้เหรอ
ห้าสิบ
กดไฟไล่แล้ว
ช่องแปด
โอ้ไปก็ได้อะไรวะ
ช่องเก้า
อุ้ย มัน ไฟไล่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 ออกไป
อ๋อได้แล้ว
ไล่เลยไล่เลยออกไปออกไปออกไปให้พ้น
เฮ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ต้องวิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ฟ็อกซี่ต้องวิ่งไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเคได้นะคะ วิ่งนะ
เฮ้ย
วิ่งนะคะ ทีเดียวนะคะ
หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้า
ไม่ต้องรู้ พี่ฉีก
หก
พี่ลองไปฉีกก่อนประวัติได้นะ
เจ็ด แปดเก้าสิบ
พี่จะลงไปกินน้ำ เรื่องอะไรอ่ะ
ชึบ
ประวัติไปกับพี่ก่อน
ชึบ
ไม่เป็นไร
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ประวัติไปกับพี่ก่อนพี่จะพา
ตาย
สิบหก
ไปดูอะไร
แล้ว
สิบเจ็ด
พิเศษ
จบแล้ว
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ถึงฉีก
ตายแล้วอ่ะ
เปิดประตูดิห้าม
พี่ฮานะตายแล้ว
นะ
อ่ะ
พี่ฮานะตายแล้วหนูตีแล้ว
อ้าวตายแล้วตายได้ไง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ต่อไปตาใครอ่ะ
ตาใครใครเจอคนแรกคนนั้นก็เป็นแหละ